พี่ครับเอาทรงไหนครับ
ลานบินครับ
โอเคเอาขาวไหมถามดู
ไม่ขาวครับไม่ขาว
เอาไม่ขาวนะไม่ขาวก็ต้องถึงรองฟันเบอร์อะไร ช่างทวี
เราต้องฟันเบอร์ 0.5
0.5 มันจะดันได้เฉพาะผมที่มีตอนเล็กๆอ่ะแนะนำให้ใช้เบอร์1
ขึ้นเบอร์ 1ก่อนเนาะ
ใช่เมื่อขึ้นเบอร์1หรือหวีก็ได้ นะครับ
ไม่มีมันจะโอไหม
เบอร์1ดันเลยนะ
เป็นเบอร์ 1ก่อน
ก็ วันนี้ก็วันพระที่22นะครับวันจันทร์นะ อยู่ที่วัดหนองบัวชีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระ ที่คนน้อยนะครับพวกคนก็กลัวโควิดกันนะครับก็ช่างใหญ่แล้วก็ทีมงานทุกท่านก็ กลัวนะ ก็เดี๋ยว ทางวัดนะครับประกาศนะครับจะปิดกิจกรรมทุกอย่างนะครับ พระนี้ก็เป็นพระสุดท้ายนะครับ พระหน้าก็หยุดนะครับตามคำสั่งรัฐบาลตามคำสั่งผู้ว่ากทมนะ ดีครับไถตรงๆไปเลยครับ ไถตรงๆนี่มาเอาใหม่ ไถกันเลยเหินไปเลยตรงๆ180องศาเลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละพอมาตรงนี้เดี๋ยวเอาเบอร์ 1.5 ลงแค่นั้นเองไป
1.5
ดี ถ้าฟันแบตเตอเลี่ยน มันไม่มีความแรงก็ใช้ไถแค่ครึ่งเดียวนะ ครึ่งฟันแบตเตอเลี่ยนนะครับครึ่งฟันแบตเตอเลี่ยนคือยังไงนะครับก็ให้เพื่อนๆดูหน่อยครึ่งฟันแบตเตอเลี่ยนคือให้ไถแค่ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งของมุมแบตเตอเลี่ยนด้านขวาอย่างเงี้ยอ้าวลุย
ครับ
ไถไป ลุยไปเลยนะครับ ลุยไปเลยนะครับ แดดก็ออกมาแล้วก็ตัดอยู่ใต้ต้นโพนะก็อากาศก็ดีอยู่ครับอากาศโล่งๆนะครับ ดีครับ
มันรอดมา
ดีครับ ดีครับลุยไปเลย ถ่ายย้ำๆซ้ำๆหน่อยตรงไหนถ้ามันถ่ายไม่หมดใช่ไหม แล้วก็ ถ่ายย้ำๆซ้ำๆใช่หลุมเป็นบ่อ
มันเป็นหลุม
ดีครับนั่นแหละ ถ้าลูกค้านะครับสั่งตัด รองทรงสูง หรือว่าทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงนักเรียนทรงอเมริกันลานบิน ทรงมหาดไทยทรงจปรทรงมหาจำลองเนี้ย ให้นึกถึงรองฟันเบอร์อะไรเบอร์1เบอร์ 0.5 เบอร์2เบอร์ 1.5
ครับผม
นะครับอย่าไปบุ่มบามไถขาวนะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะครับ
ขาว
ลูกศิษย์ช่างใหญ่ระมัดระวังมากเลยนะครับเพราะว่าช่างใหญ่เคยพลาดมาแล้ว ลูกค้าบอกว่าอย่าสั้นนะ ช่างใหญ่ไปฟังหูเพี้ยนไปฟังว่าเอาสั้นๆโอ้โห
บอกลูกน้องจัดเลยใช่ไหม
ใช่ นะครับ นี่ครับ ไถเสร็จแล้วก็ทำไงต่อดูอะไร ดูอะไร
ดู
ตอบ ดูความอะไร
ความยาว
ความสูง
ความสูง
ว่าเราไถไปมันสูงเท่ากันไหมสองข้างไปดูเลยไปยืนดูข้างหน้าแวบเดียวอย่านาน ออกนอกหน่วยไม่มีกระจกให้ดูนะ เราก็ต้องหาวิทยายุทธใช้วิทยายุทธนะครับ วิทยายุทธบุริม18ยอดมนุษย์ทองคำ <laughs> แก้ปัญหาเอาเองเอาตัวรอดให้ได้ตัดให้สวย ตัดเขาฟรีครับเขาก็ไม่เอาจ่ายตังเราครับต่างคนต่างได้ทั้งฝั่งทุกสองฝั่ง นะครับ นั่นแหละเท่าไหม
ผมครับครับ
เอาเบอร์ 1.5 มา พี่เตยซอยผมยังบน ยังใช่ไหม ซอยออกสักนิ้วหนึ่งอ่ะ อย่าสูงอย่าสูงพี่ ไถแค่นี้ แค่นี้พอตรงตรงเลย180องศา ไป ไป อย่าสูงนะ อย่าไถเลี้ยวเข้าไปนะตรงๆขึ้นไป พี่เห็นเหลี่ยมนิดนึง นิด ก็อย่าให้เหลือนะครับเอาเท่าหน่อย นะครับพี่ก็ซ้อมใดถ้ามีคุณลุงมีเวลาก็ซ้อมใดหน่อยนิดๆนะครับขอบคุณครับ รวยๆปลอดภัยทุกคน เฮ้ยสิ่งเลย เดี๋ยวไปดูช่าง ทวีต่อช่างทวีก็เอาหวีเก็บขอบใช่ไหม
มีเวลามา
ครับเหมือนเดิมเลยเดินมาเก็บขอบไป นั่นแหละ เราใช้หวีให้ใช้หวีด้านอะไรด้าน
ทีครับ
ถี่เพื่อต่อเนื่องมากับรองฟันเบอร์1ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ 1.5 แค่นั้นเองนะครับเก็บขอบดูตรวจดูซ้ายขวา ซ้ายขวาครับ
โอเคแล้ว
ปาดใหม่ตั้งใหม่
หนีไปบ้านแล้ว หนีไปบ้านเขาไปเขาบ้านนี่แล้ว
ไถ
อยู่เถียงหน้า
ตั้ง ใช่ไปอยู่เถียงนาน้อยเหรอไปอยู่บ้านนอก ไปอยู่กับไร่กับนาตอนนี้ก็เลยเจอแรงอีกไม่มีอะไรกิน
ตอนนี้เขากลับกันหมดแล้ว
<laughs> ครับเอาเดินกลับไปใหม่
นี่แหละผมว่ามันจะแพร่ตอนนี้แหละแพร่ตอนกลับนี่แหละบางคนก็ไม่รู้นะ
เขาให้กักตัว 15 วัน
เขาให้กักตัวไม่กักอ่ะตีหนีออกมันก็ออกเอาเชื้อออกไป
14 วัน
เอาเชื้อไปหมดแหละผมว่า
ที่คุมไม่ได้อีกวุ่นไปหมด
ไม่ได้อยู่แล้วรัฐบาลนะคุมไม่ได้เลยถ้าติดออกไปอ่ะ
ผมว่าควรจะตั้งหน่วยสแกนนะสแกนแล้วก็ออกบัตร
หมอชิดบ่แม่นสิแตกสิหมอชิดมือว่าน
ตรวจวัด ตรวจวัดไข้แล้วก็ตรวจวัดความร้อนแล้วก็หาเชื้อ
ตกงานแล้ว
ถ้าใครตรวจแล้วก็ให้บัตรไปอะไรเงี้ยใช่ไหม มันจะได้ไม่ต้องมาผ่านจุดคัดกรองอีกหลายรอบ
บางทีอะตรวจวัดไม่มีไข้ไม่มีอะไรแต่มีเชื้อก็มี
มีเชื้อก็มี
อาการมันยังไม่ออก
อิตาลีนี่ตายวันละ500-600 <laughs> หลายพันเลย
ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยไม่มีที่
แซงจีนไปแล้ว นั่นแหละดี
จีนระงับได้แล้วมั้ง
เขาว่างั้นอ่ะ ดี
อย่างนี้แน่นอน
เอาข้างล่างเอาเลยข้างล่าง
แต่บ้านเราอ่ะยังไงพุ่
0.5 มาตวัดเลย
งแน่
พุ่งวัน
เอา 0.5 ตวัดขึ้นไปเลย มันแหละ
ตรงนักเรียนเลยนะ
ก็ใช้รองฟันกี่เบอร์
เบอร์0.5เบอร์1ครับเบอร์2
เอาให้แน่
0.5ครับ
1.5 มีไหม
1.5ครับ
ตกลงเบอร์2มีไหม
มีครับ
ตกลงใช้รองฟันกี่เบอร์เอาให้แน่
0.5เบอร์1เบอร์1.5เบอร์2ไม่มีครับ
เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเบอร์2มี
เดี๋ยว ผู้ติดตามงงนะ
คนติดตามงงอีกก็ใช้รองฟัน3เบอร์ใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นเบอร์1 1.5 1.5ก่อนใช่ไหม
ครับผม
หรือขึ้นเบอร์1ก่อน
ขึ้นเบอร์ 1
เอาลุยเอาเบอร์1ลุยขึ้นไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ 0.5เอา
ครับผม
1.5
ครับผม
ต่อขึ้นไปแล้วก็เอา 0.5 เก็บ
เก็บ
ข้างล่าง
ขอบครับ
โอเคก็ใช้รองฟันทั้งหมด3เบอร์นะ
ครับ3เบอร์
แค่นั้นแหละ ดีอย่าขึ้นสูงนะตวัดขึ้นไปแค่เก็บ ทอยๆใช่ไหมเชื่อมให้มัน สั้นลงหน่อยเดี๋ยวเรากันขอบสวยๆด้วย กันขอบเป็นรูปตัว U ตัว V อะไรก็ว่าไปพับหูลง อ้อมมาเลยอ้อมมาเลยอ้อมหูมา นั่นแหละ วันนี้ถ้าทาง ตลาดนัดจะจบไว
มีคนซื้อ
<laughs> จบไวก็ ผมไม่มีคนแล้วก็ต้องเริ่มทยอยเก็บนะ
ลูกค้าไม่ให้มีเดินเนาะ เขาบอกว่าอยู่ในบ้าน
พวกเราก็ไปพักผ่อนยาวๆครับพักผ่อนยาวๆแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ตัวเอง
มาจอดตามเซเว่นตามซุปเปอร์ตามคอนโด
ป้องกัน นะครับ ก็ยังไงคนก็ต้องนั่งอยู่แล้วแหละแท็กซี่ใช่ไหมช่างทวีก็ขับรถแท็กซี่ด้วยนะครับก็ สู้ๆครับก็อย่าไปฉีดแอลกอฮอล์ในรถนะตอนวิ่งอ่ะรถวิ่งอ่ะมันระเบิดนะ ต้องจอดนะครับฉีดนะครับก็
โอ้
ให้สะอาดสะอาด กันขอบไปเลย นั่นแหละพับหมูลง ดี ตัวเล็กมีไหม
เอ๊ะทำไมตัวใหญ่ไม่กินขอบอ่ะ
มันไม่กินหรอก
โอ้ตัวนี้
กันนี่เนี่ยเดี๋ยว กันน้อยไป กันนี่เลย หนึ่งหน้า ลาก สองลาก สามลากเนี่ย
มองมาล่างได้เส้นหนึ่ง
คือให้เรา ขีดขอบ ประมาณเห็นใกล้ลายไหมใกล้ลายตรงเนี้ย
เกือบเลยครึ่งหูไป
นี่เลยใกล้ลายมันอยู่นี่ ตรงๆนะมันถึงจะชัดเห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้นะ
ไกลลาย
ถ้าเราไปขีดต่ำๆมันมองไม่เห็นมันไม่ชัดต้องขีดมันคมๆหน่อย
ดึงตรงมานี่
โค้งเลยโค้งขึ้นมา จิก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 ถอยจิกถอยลากๆจิกลากใช้มุมด้านซ้ายอ่ะจิก จิกขึ้นมาเลยจิกย้อนขึ้นมา นั่นแหละ จิกอ้อมมาเลย
เป็นตาเป็นโกนใช่ไหม
ก็จิกเอาเท่าที่ได้ นั่นแหละเอาลองจิกเลยโค้งเลย น้อยไปเดี๋ยวเส้นมันควรจะอยู่ประมาณนี้
โอเค
มันควรจะอยู่ประมาณนี้ ค่อยลากลงไป ลากตรงๆลงไปเลยลากตรงๆยกมุมไปเรื่อยด้านซ้ายขึ้นนะ แค่นั้นเองเอาใหม่ ค่อยๆลากยาวๆ เบาๆนะไอเคมาตัวนี้มันลากแล้วเลือดนะ มันไม่เหมือนซิลด้าซิลด้ามันฟันมัน ละเอียดพวกสวนพวกอะไร ค่อยๆลากขึ้นไปเอาตามไป
จำเลย
ลากรอยเดิมผมนั่นแหละแล้วค่อยๆลากซ้อมๆมา
มือเดียวใช่ไหม
มือเดียวก็พอแล้ว ลองลากย้อนขึ้นดิ
เสียวคิ้วอ่ะ
ยกมุมไปเลื่อนด้านขวาขึ้นแล้วก็ลากย้อนขึ้น เนี้ย โอเคไหม
ครับ
ไปทำฝั่งนู้น ตัวนี้กันขอบไปเลย กันตรงๆไปเลยนะ จิกตรง center ก่อนตรงกลางก่อน
ตรงนี้นะ
ต่ำไปเอาขึ้นไปอีกนั่นแหละ จิกมาขยับมาทีละหน้าปัตเตอร์เลียนนั่นแหละดี ดีไว้ตรงๆมาทำไป ดี นั่นแหละ ดี ดี ลงให้มันเต็มหน้าเลยนั่นแหละลาก มันไถอ้อมๆหู นั่นแหละพอละจิกเลยนี่จิกประมาณนี้ ค่อยๆจิกอย่างนี้ ใช้มุมเลื่อนนิดเดียวนะ ค่อยๆจิกลากจิกลากจิกลาก จิกลากจิกลากจิกลากแล้วก็ จิกลากอย่างเงี้ยหรือจะลากลงมาอย่างเงี้ย ตรงๆลงไปใช่ไหมยกมุมเลื่อนทางขวานะ
ครับ
ถ้าไม่ยกคิ้วหายแน่นอน หายก็มีปัญหาอีก ค่อยๆลากยาวๆลงไปนั่นแหละ ดีแล้วเราก็ถอยฟันเข้ามาก็ได้ถอยฟันบนเลื่อนไปนะถอยไปแล้วก็หยุดนะ ถอยไปหยุดหรือจะจิกลากถอยก็ได้หรือจะถอยแล้วหยุดเอาเลือกเอา ค่อยๆทำไปทำเสร็จแล้วก็มาตรวจดูซ้ายขวาเท่ากันไหมดี นั่นแหละ ดี นะครับ ช่างวิรูลก็ทุ่มเทตัดเต็มที่เลยเนื่องจากเก้าอี้ต่ำนะครับคุกเข่าตัดนะครับตอนนี้ <laughs> เอา ตัวนี้จิกเลย จิกมา นั่นแหละ ทรงอเมริกันลานบินนานๆลูกค้าจะมีให้ตัดนะ แต่ช่างทวีก็ทำได้ดีนะครับเมื่อตอนไปตัดออกหน่วยที่ อู่รถเมล์สวนสยามอู่รถเมล์มินบุรีนะ เขตการเดินรถที่ 1เขตการเดินรถที่1กองการเดินรถที่2อู่มินบุรีนะ เอาไปเลยปาดข้างบนเลย เอาปาดเลยปาดเลย ปาดตรงกลางก่อน center ก่อน เอา ปาดเลย ดี ปาดเลย นั่นแหละดีใช้มุมเลื่อนด้านขวานะอย่าออกนอกหวีนะ ดี ปาดไปเรื่อย นั่นแหละ ปาดไป ดี ดี เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ปาดต้องไล่ขึ้นมาเลย ไล่ขึ้นมาตอนนี้นิดเดียวนะ ลบเดียวตรงนี้ ดี ก็ค่อยๆโค้งค่อยๆโค้งใช่ไหม
ครับ
ค่อยๆค่อยๆแบบลักษณะแบบเหินๆขึ้นอ่ะ ดี ไม่ใช่ไปแนบหัวสั้นหมดนะดี เอาไล่มาเลยด้านข้างจะเอาด้านไหนซ้ายหรือขวาเลือกเอา เดินหวีมา นั่นแหละ มันต้องมีการตักแล้วก็ยกหวีขึ้นนิดนึงใช่ไหม
เออ
ตักยกหวีขึ้นนิดนึงมือซ้ายต้องนิ่งนะครับ ไม่นิ่งอ่ะหัวไม่ใช่เป็นหัว เป็นลานบินนะจะเป็นลานบินสุด เขาเรียกว่าหัวเขียงหัวเขียง พวกอเมริกันมันจะหัวมันสวยมันก็เลยตัดสวย คนไทยหัวแบนนะก็ต้องพยายามสร้างทุยขึ้นมา เอาปาดไป
2 3
ค่อยๆนั่นแหละดี ค่อยๆดี เทคนิคก็คือใช้นิ้วนางนะครับนิ้วนางนิ้วกลางเนี่ยนะครับประคองหัวนะ โอเคเขาค้ำหัวมานะครับ ดีเดินมาเรื่อย ค่อยๆครับ ต้องตัดเป็นร้อยหัวพันหัวนะครับผมถึงจะคล่องนะ ค่อยๆฝึกไปนะครับ หาโอกาสนะครับหาหัว หาหุ่นให้ได้นะคือหาหนูนั่นเองนะครับมาหนูมาลองยาหน่อย ไม่งั้นไม่ได้ตัดนะ พวกเราถึงออกมาตัดกันนะออกมาหาชาวบ้านออกมาตัดตาม ชุมชนตามวัดตามอู่รถเมล์ครับ กว่าจะไปขึ้นห้างได้ก็ต้องไปนี่มาวัดก่อน ดีครับนั่นแหละเชื่อมลบ ดี ดี
<laughs> อยากอยู่ โทรไปก่อน
เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วหล่อทำไงวะเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเมียน้อยต่อ
โอ้ยร้อน
ลบเลยลบตรงนี้เลยตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ย ค่อยลบขอบออกนิดเดียว ค่อยๆลบเชื่อมขึ้นมาหา ไกด์ไลน์ข้างบนเนี่ยค่อยๆลบเหลี่ยมออก ทีนิดทีนิด ลบมาทีละหนึ่งหน้าหวีหรือว่าเป็นหน้ากระดานเป็นแถวแถวมา มันจะได้จบงานด้วยไว เอาใหม่ลบใหม่ตรงเนี้ย ลบขึ้นมาถึงนี้ก็พอ เอาเถอะเลื่อนขึ้นมา ดี ต่อเลยตรงเนี้ยมาต่อเลย นิดเดียว เอาละ นั่นแหละลบมา ดี นิดเดียวเอาละ เรากำลังเชื่อม กำลังลบเหลี่ยมลบมุมพวกนี้นะครับค่อยๆลบมาทีละหน้า ค่อยๆนั่นแหละค่อยๆเคลื่อนมานิด นั่นแหละ นิดเดียว นั่นแหละ ดี นะครับช่างใหญ่ ขออนุญาตปรับแสงสว่างให้มันชัดๆนะ เนื่องจากข้างนอกมันมืดนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะครับก็สว่างสว่างนิดนึงนะ ก็โฟกัสไปที่วิธีการจับหวีนะครับการไถปัตเตอร์เลียนการขึ้นทรงการเก็บรายละเอียดนะ การลบเหลี่ยมลบมุมการเก็บขอบนะครับ เก็บยังไงเพราะว่าตัดผมอยู่คนเดียว ทำงานแล้วเปิดร้านแล้วไม่มีใครมาสอนแล้วครับ เจ้าของร้านบอกว่าจบงานด้วยตัวเองหรือไม่ จบการด้วยตัวเองเป็นไหมเนี่ย ก็คือต้องมีการตัดขึ้นทรงนะครับโกนหนวดโกนเครากันขอบกันจรนะครับจัดทรงลูกค้า นะครับนั่นแหละคือการจบงานด้วยตัวเองนะ ดีครับทำไป เรื่อยๆนะครับ ถ้าตัดได้แล้วมันก็ได้ไปตลอดชีวิตอ่ะ ข้างหน้าตัดขึ้นมาเลย ไล่มาใหม่ไล่มาข้างหน้าแถวตรงกลางเนี่ยตรงกลางมา ตักยกขึ้นเลยไล่มากลับมาอีกรอบนึง อย่าแอนหวี ตั้งหวีขึ้นธรรมดาเนี่ยวางหวีนอนหวีธรรมดาเนี่ยแล้วไถออก ไถเลย นั่นแหละ ไถ มันต้องมีตักแล้วยกขึ้นมานิดนึงมันถึงจะผมเพราะว่าผมมันยาวมันล้มอยู่ตรงเนี้ย เราต้องการจะดันให้ผมมันตั้งขึ้นเนี่ย ผมมันนอนบัญชีอยู่
ขึ้นยังไงบ้าง
เราดันขึ้นหน่อยก็ตักขึ้นมานิดเดียวตักขึ้นมาก็ตัดออกนิดเดียวนั่นแหละ ไถออกเนี่ยใกล้ลายเรายกเพื่อยกขึ้นมาหาใกล้ลายไง
ครับผม
ข้างหน้ามันยาวยกขึ้นมาหาใกล้ลายแล้วก็ตัด ค่อยๆตัดทีละนิดใจเย็นๆ ไถอย่าลังเลย ยกขึ้นมาเราต้องไถไม่ใช่ยกขึ้นมาแล้วลังเลอย่าหักหวีนะ อย่าหักหวีนะ ต้องตั้งหวีนะครับ ต้องตั้งหวีขออภัยต้องนอนหวีแบบเหมือนลาบเป็นหน้ากองอ่ะนึกถึงหน้ากอง ดูนี่ มองเห็นไหมเนี่ยมันดีๆเนี่ยปาดออกมา มันมองก่อนหาเป้าหมายก่อนเห็นไหมเนี่ยจะเป็นเอียงหัว ตรงๆนั่นแหละตรวจดูเนี่ยมันยังยาวใช่ไหม เห็นไหมยาวไหม
ครับ
เนี่ยยาวก็พี่ก็ปาดออกมาเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ปาดออก ยกขึ้นก็ปาดออกเนี่ยมันยังยาวเลยมันเนี่ย ใกล้ลายอยู่นี่ใกล้ลายตรงกลางเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่
ครับผม
เอาปาดไหม หายเลย
ขาเกี่ยวเลยไงนะ
เนี่ยถ่าย guideline เราอยู่ตรงกลางเนี่ย center เนี่ยอย่าให้มันสั้นกว่านี้นะเอาแค่นี้พอตรงกลางนั่นแหละ ดีค่อยๆปาดมา เดินมาเรื่อย ค่อยๆขยับ ใช้หวีด้านถี่ดิ ด้านห่างมันจะหวีมันจะเส้นผมจะวิ่งหนีปัตเตอร์เลียนนะ ถ้าด้านถี่ มันล็อกเส้นผมได้แน่นนะ นั่นแหละ ค่อยๆปาดนั่นแหละมาวันนี้ก็คุ้มแล้วตัด skinhead ขออภัยตัดอเมริกันลานบินหัวเดียวเนี่ย ดี
อเมริกันลานบินมันชื่อเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกัน
นึกว่าอเมริกันอย่างไม่ได้ลานบินอย่าง
อันเดียวกันนั่นแหละ
อ้าว <laughs> เพิ่งจะรู้วันนี้แหละ
ดี
กันลานบินเดียวกัน
ยังยาวอยู่ยกตรงนี้นึง ค่อยๆทำไป ไม่ต้องไปรีบหรอกเราเอาชัวร์เราเอาปลอดภัย เราเน้นสวย เน้นตัดเราไปหาเงินไม่เน้นตัดไปไล่ลูกค้า ดี นั่นแหละเราตัดเสร็จแล้วก็ก้มดู ตรวจดูเห็นไหมด้านซ้ายมันยังยาวเห็นไหมตรงนี้เห็นไหม ต้องก้มลงมาดู ไล่ตรงนี้นี่นะไล่ตั้งแต่ข้างหน้ามาเลย ตัดตั้งแต่ข้างหน้ามาเนี่ยตั้งแต่ผมข้างหน้าเนี่ยตัดขึ้นมา เราไล่มาจะได้ทีเดียวไงจะได้จบ หาย นั่นแหละ จะเดินหน้าก็เดินหน้าจะถอยหลังก็ถอยหลังเอาสักอย่าง ดีขึ้นไหม ถ่ายเสร็จแล้วก็ตรวจดูด้วยว่ามันโอเคมันดีขึ้นไหมมันหายยัง มันโอเคไหมอย่างเงี้ย ดี ลมเย็นหน่อยวันนี้
เย็นนิดหน่อย
มาแล้วมาแล้วลมมาแล้ว เต็นท์พวกเราหายไปหมดเลยพายุเอาไปกินหมดแล้วดีขึ้นไหม สวยไหม
มันก็ยัง ไม่ถึง center ดีนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงตรงนี้มาดูนี้วันนี้ นิดนึง เห็นไหมเนี่ยดีดออกมานิดนึงก็นอนหวีค่อยไล่ขึ้นช้อนไถ เส้นสองเส้นก็เหลือไม่ได้ ดี เห็นมันเดือดๆไหมตรงนี้นิดๆเห็นไหมเนี่ยก้มหัวลงดูได้ไหม ปาดออกเลยนิดเดียว หัวอย่าเอียงนะหัวช่างห้ามเอียงเด็ดขาดเลย เอียงก็พลอยลานบินก็พลอยเอียงไปด้วย นั่นแหละดี ปาดไป วันนี้ก็ขอให้นักเรียนช่างทุกคนนะครับตัดผมเก่งๆสวยๆ เป็นเจ้าของร้านเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็น ผู้ประกอบการจิตอาสานะครับ ขอให้ตัดผมเก่งๆสวยๆเจริญรุ่งเรืองทุกคน ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยนะครับปลอดโรค ขอให้รอดพ้นจากโรคโควิดนะครับ19นะ19นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับแข็งแรงสุขภาพร่างกาย เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ร้านต้องมีเจลไว้
ผมครับ
ลดจาน
ก็วันนี้นะครับก็ขอประกาศนะครับ ให้กับนักเรียนช่างนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่รอตัดผม อยู่ที่หน่วยบริการต่างๆนะครับ ที่ช่างใหญ่ไปเปิดไว้นะ ก็ขอนะครับอนุญาตนะครับ หยุดตามคำสั่งของผู้ว่ากทมนะซึ่งผู้ว่าประกาศให้ปิดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 มีนา นะครับถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็จะปฏิบัติตาม นะครับคำสั่งของผู้ว่านะก็ให้ความร่วมมือเข้าไปนะครับ เนื่องจากมันเป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับ เป็นโรคที่ ควบคุมลำบากนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ นะครับช่างใหญ่ก็จะอยู่ในร้านนั่นแหละก็ต้องไปอยู่ใช้ชีวิตใกล้ๆเซเว่นหน่อยนะครับ เนื่องจากหาของกินยากขึ้นนะวันนี้ก็แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศ นะครับเขาก็ เก็บของกันหมดแล้วนะครับ ปกติเนี่ยประมาณเที่ยงนะเขาจะเก็บ ตอนนี้ประมาณกี่โมงประมาณ10 โมงยัง
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงแม่ค้าก็เพ่นแล้ว พวกเราก็นะครับ ก็กราบนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อพระมหาสำราญนะ ที่เดินมาบอกนะครับว่า จะมีการปิดกิจกรรมที่วัดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ให้พี่น้องทุกคนนะครับ งดการทำบุญที่วัดนะครับ แล้วก็ หมั่นล้างมือนะครับ แล้วก็ ปิดหน้ากากอนามัยด้วยนะช่างใหญ่ก็มีนะเพราะว่า ช่างใหญ่ก็จะนะครับปิดปิดเปิดเปิดบ้างเนื่องจากหายใจไม่สะดวกนะก็ นะครับจะพยายามป้องกันนะครับเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวช่างใหญ่จะหานะครับเจลแอลกอฮอล์มาให้ นักเรียนช่างทุกคนได้ล้างมือนะครับ ได้ทำความสะอาดได้ฉีดพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีนะปลอดภัยนะ วันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่นี่สวัสดีครับ เอ้าช่างโดม ไอ
ครับผมช่างโดมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาตัดก็มาดูนะครับ เพราะว่าพักอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ตอนแรกว่าจะมาตัด เหมือนจะไม่ค่อยมีลูกค้า เพราะว่ามันเป็น เหมือนกับ ลูกค้าน้อยเพราะว่าติดมีคนติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ย ก็งดทำกิจกรรมนะครับ ก็อาจจะเจอวิดีโอของอาจารย์อีกทีก็อาจจะเป็นหลังสงกรานต์ นะครับ สงกรานต์นี้ก็ไม่ได้หยุดนะ
เขาไม่หยุด
ก็ไม่ให้หยุดอยู่แล้วนะครับ
เขาให้อยู่กรุงเทพต่ออีก
ใช่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ของช่องอาจารย์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมช่องผมด้วยนะฮะ
ฝากช่องด้วย
ช่องผมก็4ล้อไทยแลนด์นะฮะเนี่ยวันนี้ผม
นี่เอารถมาเอง
เอารถมานะครับ
รถมาเลย
โอเคครับ
ก็ช่องอะไรช่องสี่ล้อไทยแลนด์นะ
4ล้อไทยแลนด์ครับ พิมพ์คำว่าเลข4 LO เว้นวรรคคำว่าไทยแลนด์นะครับ
ยอด subscribe ขึ้นไหมตั้งแต่มาเรียนกับอาจารย์แล้วมาออกหน่วยเนี่ย
ก็ขึ้นแค่ เท่าไหร่อาจารย์ตอนนี้อยู่ที่204ครับ
เท่าไหร่ จากปกติที่มีเท่าไหร่มาครั้งแรก
60มั้ง
โอเคก็ค่อยๆก็ขอให้ผ่านกฎเหล็กไปก่อนแล้วกัน
60 ครับ ใช่ครับ
1,000 sub แล้วก็
ครับ
ยอดคนดูนะครับ 4,000 ชั่วโมงก็ถัวเฉลี่ย1 คน 4 ชั่วโมงนะก็
นะครับ ครับ
ทำไป
ช่องผมนะครับ จะไม่ได้ fix ว่าเป็นเรื่องตัดผมนะครับ เป็นโดยแบบส่วนมากช่องผมมันจะเป็น ทั่วไปนะครับ เป็นช่องคือกิจวัตรของผมอะว่าวันนี้ผมจะตัดผมวันนี้ผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ fix ว่าเรื่องตัดผมอย่างเดียวนะครับก็
ก็คือมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แล้วก็มีรีวิวสินค้าด้วย
ครับ
แล้วก็ อยากจะได้อุปกรณ์ตัดผมในโทรหาช่างโดมโดยปรึกษาได้ใช่ไหม
ได้ปรึกษาได้ครับ
โดยเฉพาะยี่ห้อแบรนด์ดังๆไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ
ครับ พวกวันพวกแอนดิสแล้วก็พวก
เคมงเคมายใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็พวกกรรไกรก็มีครับกรรไกรชั้นนำครับผม
ไกลก็มี โทรหาเบอร์อะไรดี
094ครับ493 7062ครับ
นะครับแล้วก็มี จ้างรถไปเข้าฉากได้ไหม
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวเอาไปลงละครได้
เอาไปทำละครได้นะครับ
<laughs> ได้
แล้วก็ ไอ แล้วก็อะไรนะไอ มีอะไรนะมีบริการตัดผมเคลื่อนที่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ช่วงนี้ก็
เอาโทร
ถ้าท่านใดอยากให้ตัดผมกันที่ช่วงนี้ก็รอไปก่อนให้โรคมันซาไปก่อนให้โรคมัน
รอก่อนใช่ไหม รอก่อน ให้โรคโควิด
ใช่
มันซาไปก่อนแล้วถึงจะนัดตัดผมใช่ไหม
ใช่ หรือมียารักษาได้ก็โอเคนะตัดผมไม่ได้ โอเคครับ
ก็มีบริการนอกสถานที่ก็โทรหาแล้วกันนะ
ได้ครับครับ
ผมจะติดตามทุกคอนเทนต์เลยครับ
โอเค
ขอขอบคุณมากนะครับที่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณชน
ครับผม ครับ สอบน่าจะรอดูสถานการณ์ตามคำสั่งของผู้ว่ากทมว่าเขาจะให้ยังไงต่อ ก็
ได้ครับเดี๋ยวผมจะ follow อันนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ครับนะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
ได้ครับ ครับผม Subscribe ให้
นะครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็ นะครับก็พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับนี่ก็ นะครับมาตัดกันเรื่อยๆนะพี่ตีก็ วันพระที่แล้วไม่ตัดใช่ไหม ผมยาวแล้วเนี่ยถึงเวลาเนี่ยเจอมือดีเลยเนี่ย มือดีแห่งวงการ ช่างเตยนะครับ แล้วเป็นไงค้าขายดีไหม
โอ้ยวันนี้เงียบครับผม
เงียบๆก็หนีโรคกันหมดอะฮะพวกเราก็อยากจะมาให้อยู่แล้วนะครับก็เจอโควิดเข้าไปหลายทางก็
ไปอยู่แต่บ้านแล้วเนี่ย
ต้องเปลี่ยน
มันอยู่ในบ้านออกจากบ้านไม่ได้
ตุนมาม่าไว้เยอะ
เป็นกันเยอะแล้ว
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
20 วันอ่ะ กี่วัน